ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูถอนหายใจ แม่ของเจ้าเป็นแม่ที่ยิ่งใหญ่ เพื่อเจ้า นางยอมเสี่ยงใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านตระกูลถูมานานหลายปี น้ำเสียงของผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน แต่ข้าปล่อยนางไปไม่ได้ นางเป็นมนุษย์เห็ด นางเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ เจ้าเข้าใจเรื่องนี้อย่างชัดเจน เผ่าพันธุ์อื่นมีแรงจูงใจที่แตกต่าง ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาคือความตาย แต่เจ้าแตกต่าง เจ้าเป็นลูกของข้า เจ้ารู้ว่าข้าไม่มีลูก เจ้าเป็นลูกชายคนเดียวของข้า อาเลอร์ มาช่วยข้า มีเพียงข้าเท่านั้นที่สามารถยอมรับเจ้า หมู่บ้านตระกูลถูเป็นบ้านของเจ้า ในฐานะพ่อของเจ้า ข้าติดหนี้เจ้า ข้าจะทำอย่างดีที่สุดเพื่อชดเชยให้เจ้าในอนาคต หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้จบลง เจ้าจะมีผลงานใหญ่ เจ้าสามารถใช้แส้ถู เดิมทีหมู่บ้านต้องการทดสอบเจ้า แต่พ่อจะให้เจ้าใช้แส้ถูตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าจะเป็นสมาชิกตระกูลถูที่แท้จริง เจ้าจะไม่ใช่เล่อถูอีกต่อไป แต่เจ้าจะกลายเป็นถูเลอ ลูกชายของข้า เจ้าเป็นความภาคภูมิใจของข้า เจ้าจะใช้ชีวิตใหม่ที่นี่ หลังจากได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ เล่อถูหัวเราะเสียงดัง น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเย้ยหยันและความโศกเศร้า เป้าหมายที่เขาใฝ่ฝันมาตลอดบรรลุผลสำเร็จในที่สุด แต่เขากลับไม่รู้สึกถึงความสำเร็จหรือความสุข ข้าไม่ต้องการแซ่ถู ข้าต้องการแลกชีวิตของท่านแม่ด้วยใช้ผลงานทั้งหมดที่ข้าทำเพื่อหมู่บ้านตระกูลถูตลอดหลายปีที่ผ่านมา เล่อถูเรียกร้อง ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูส่ายศีรษะด้วยทัศนคติที่แน่วแน่ เล่อถูกัดฟันจนเลือดไหล ขณะชี้นิ้วไปที่ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถู หากท่านฆ่าแม่ของข้า ข้าจะไม่อยู่เพียงลำพัง แท้จริงแล้วข้าจะเดิมพันชีวิตกับท่าน เล่อถู ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูตะโกนเสียงเย็น เล่อถูไม่พูด เขามองหน้าผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูอย่างไม่เกรงกลัว บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียด พ่อลูกจ้องตากันด้วยเจตนาสังหาร ในที่สุดการแสดงออกของผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูก็เปลี่ยนแปลงไป เขาเลื่อนสายตาขึ้นไปบนเพดานและถอนหายใจกับตนเอง การถอนหายใจของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อน มันมีทั้งความโกรธ ความเกลียดชัง ความท้อแท้และความโศกเศร้า ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูกล่าวอย่างลึกซึ้ง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาพ่อไม่รู้ความจริง พ่อติดหนี้เจ้า ลูกชายของข้า หากพ่อดูแลเจ้า สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้น เอาล่ะ มันเป็นความผิดของข้า ข้าจะทำตามคำขอของเจ้า ข้าจะปล่อยแม่ของเจ้าไป แต่ข้าจะปล่อยนางไปอย่างลับๆ อย่างไรก็ตาม เผ่ามนุษย์เห็ดจะต้องถูกกวาดล้าง นี่เป็นขีดจำกัดของพ่อ มันเป็นการประนีประนอมครั้งใหญ่ที่สุดสำหรับข้าในฐานะผู้นำหมู่บ้านตระกูลถู อาเลอ เจ้าต้องเข้าใจความยากลำบากของข้าด้วย เลอถูกลืนน้ำลาย ผู้นำหมู่บ้าน ตราบเท่าที่ท่านปล่อยแม่ของข้าไป ข้าจะไม่สนใจสมาชิกเผ่ามนุษย์เห็ดเหล่านั้น เลอถูต่อสู้กับเผ่ามนุษย์เห็ดมาตลอด พวกเขามีความแค้นที่ยิ่งใหญ่และเกลียดชังซึ่งกันและกัน เขาสนใจเพียงฮวงหวานเท่านั้น ดี ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูตื่นเต้นมาก เขาตบไหล่เลอถู แต่ข้าไม่สามารถปล่อยแม่ของเจ้าไปตอนนี้ เจ้ารู้หรือไม่ว่า แม้เราจะได้เปรียบ แต่ตราบเท่าที่เราไม่สามารถหาที่ตั้งของเผ่ามนุษย์เห็ด เราก็จะไม่ได้รับชัยชนะที่แท้จริง แต่แม่ของเจ้ารู้ที่ตั้งของเผ่ามนุษย์เห็ด อัลเลอร์ ข้าต้องการให้เจ้าช่วยโน้มน้าวแม่ของเจ้าให้บอกความลับนี้แก่เรา ข้าสัญญากับเจ้า ข้ารับรองกับเจ้า ตราบเท่าที่เราสามารถกำจัดเผ่ามนุษย์เห็ด ข้าจะปล่อยแม่ของเจ้าไป และอนุญาตให้นางใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างสงบสุข นี่ เลอถูลังเล แม้เขาจะต้องการกำจัดเผ่ามนุษย์เห็ด แต่เขาเข้าใจดีกว่า แม่ของเขามีความรู้สึกผูกพันต่อเผ่าพันธุ์ของนาง ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูตบไหล่เลอถูและกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พ่อจะไม่บังคับเจ้า คิดให้ดี เจ้ายังบาดเจ็บ เจ้าต้องพักฟื้น ข้าจะให้เวลาเจ้าคิด ข้าเชื่อในตัวเจ้า ภาพเหตุการณ์จบลงที่นี่ ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูเผยรอยยิ้มเย็นชา ขณะเดินเข้าใกล้ฮวงหวาน เจ้าคิดอย่างไร เจ้าต้องการให้ลูกชายของเจ้ามาและโน้มน้าวเจ้าด้วยตัวเขาเองหรือไม่ ลองคิดดู หว่านเอ๋อ เจ้าสามารถละเลยชีวิตของตนเอง แต่เจ้าจะสามารถละเลยชีวิตของลูกชายของเจ้าหรือไม่ หากเจ้าทำให้เรื่องนี้จบลงอย่างง่ายดาย ข้าอาจไม่ฆ่าเขา ข้าเพียงจะส่งเขาไปต่อสู้ที่แนวหน้าเพื่อฆ่าชนเผ่าของเจ้าทั้งหมด เจ้าคิดอย่างไร เมิ่งชิวเจิ้นมองผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูด้วยความชื่นชม ไร้ศีลธรรมและไร้ยางอาย เจ้ามีบางสิ่งจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้ยิ่งใหญ่ย่อมไม่คำนึงถึงการเสียสละเล็กน้อย เจ้ารู้เรื่องนี้ก็สายไปแล้ว ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูหัวเราะเสียงดัง แต่เขารู้สึกว่าสายตาของฮวงหวานดูไม่ปกติ เมิ่งชิวเจิ้นพยักหน้าอย่างจริงจัง ถูกต้อง ข้าชื่นชมเจ้า เสียงหัวเราะหยุดลงอย่างกระทันหัน ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูรู้สึกไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่เพิ่งได้ยิน เจ้ากล่าวกระไรนะ เมิ่งชิวเจิ้นกล่าวอย่างตรงไปตรงมา แท้จริงแล้วเจ้าไม่จำเป็นต้องทำเรื่องยุ่งยาก ไม่ใช่ว่าเจ้าต้องการรู้ตำแหน่งที่ตั้งของเผ่ามนุษย์เห็ดงั้นหรือ ข้าสามารถบอกเจ้า อันใด ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูมึนงง เมิ่งชิวเจิ้นยักไหล่ ก่อนหน้านี้เขาใช้วิญญาณอมตะผีเสื้อแห่งความฝันตรวจสอบฉากต่อไป และได้รับข้อมูลสำคัญมาแล้ว ท้ายที่สุดกองกำลังตระกูลถูจะบุกโจมตีฐานทัพใหญ่ของเผ่ามนุษย์เห็ด นั่นหมายความว่าผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูจะได้เรียนรู้ตำแหน่งที่ตั้งของเผ่ามนุษย์เห็ดในที่สุด ในประวัติศาสตร์ ฮวงหวานอาจไม่ได้เปิดเผยความลับดังกล่าว แม้หลังจากถูกทรมานหรือหลังจากผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูใช้ลูกชายของนางเพื่อข่มขู่ แต่นี่คืออาณาจักรแห่งความฝัน ฮวงหวานไม่ใช่ฮวงหวานตัวจริง นางคือเมิ่งชิวเจิน ไม่เพียงข้าจะบอกตำแหน่งที่ตั้งของเผ่ามนุษย์เห็ด ข้ายังจะบอกด้วยว่าที่นั่นมีเส้นทางลับ เจ้าสามารถส่งชนชั้นสูงไปลอบโจมตี ขณะที่กองทัพหลักบุกโจมตีจากด้านหน้า เมิ่งชิวเจิ้นแนะนำ ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูรู้สึกไม่อยากจะเชื่อและเต็มไปด้วยความสงสัย ยิ่งเมิ่งชิวเจิ้นให้ความร่วมมือมากเท่าใด เขาก็ยิ่งเชื่อถ้อยคำเหล่านั้นน้อยลงเท่านั้น ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะหัวเราะเสียงเย็น ในฐานะเชลย เจ้ากลับกล้าล้อเล่นกับข้า ดี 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 เจ้าไม่สนใจชีวิตลูกชายของเจ้า เจ้าช่างเลือดเย็นนัก ไม่ ฟังข้า ข้าพูดความจริงกับเจ้าจริงๆ เมิ่งชิวเจิ้นกล่าวอย่างจริงจัง แต่ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูกลับส่ายศีรษะ และกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย็นลงกว่าเดิม ข้าไม่ฟัง คิดว่าข้าจะเชื่อเจ้างั้นหรือ เจ้าสามารถทดสอบว่าข้าพูดเรื่องจริงหรือไม่ เมิ่งชิวเจิ้นกรอกตา ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูหัวเราะ เจ้าคิดว่าข้าโง่งั้นหรือ ในการต่อสู้ก่อนหน้านี้ เผ่ามนุษย์เห็ดของเจ้าวางกับดัก คราวนี้มันต้องเป็นกับดักเช่นกัน เจ้าต้องการให้ข้าสูญเสียสมาชิกชั้นยอดของข้า เมิ่งฉิวเจิ้นถอนหายใจ หากเจ้าไม่ทดสอบ เจ้าจะทำอย่างไร หากเจ้าไม่รู้ตำแหน่งที่ตั้งของเผ่ามนุษย์เห็ด เจ้าจะโจมตีพวกเขาได้อย่างไร ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูหัวเราะเสียงดัง ข้าเตรียมพร้อมไว้แล้ว เขาปรบมือและกล่าว ท่านหวูเซียว เชิญ หวูเซียวคารวะท่านผู้นำหมู่บ้านตระกูลถู ผู้ใช้วิญญาณที่ดูเคร่งขรึมปรากฏตัวขึ้น นี่คือหมอที่มีชื่อเสียงของภาคใต้ ท่านหวูเซียว เจ้าคิดว่าข้ามาโดยไม่เตรียมตัวงั้นหรือ ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูแนะนำ เมิ่งฉิวเจิ้นถอนหายใจ ต้องการทำสิ่งใด หวูเซียวเดินเข้าไปหาเมิ่งฉิวเจิ้นและตรวจสอบก่อนกล่าว รายงานท่านผู้นำหมู่บ้าน เชลยผู้นี้มีการป้องกันที่แข็งแกร่ง หากเราค้นวิญญาณของนางอย่างกระทันหัน ไม่เพียงดวงวิญญาณของนางจะแตกสลายทันที แต่ผู้โจมตียังจะได้รับผลกระทบย้อนกลับที่ร้ายแรง ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูพยักหน้า ดังนั้นข้าจึงขอให้ท่านมาที่นี่ ท่านบ่มเพาะบนเส้นทางแห่งจิตวิญญาณ ท่านสามารถรักษาดวงวิญญาณและเป็นหนึ่งในหกหมอที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของภาคใต้ ในปัจจุบันมีเพียงท่านเท่านั้นที่สามารถต่อต้านวิธีบนเส้นทางแห่งพิษของเผ่ามนุษย์เห็ด ขณะรักษาดวงวิญญาณของนางเอาไว้ วูเซียวยิ้มด้วยความภาคภูมิใจ ท่านผู้นำหมู่บ้าน ข้ารู้สึกปลื้มใจมาก โปรดรอสักครู่ ข้าจะใช้วิธีของข้าเดี๋ยวนี้ วูเซียวเริ่มใช้ท่าไม้ตายของเขากับเมิ่งชิวเจิน เมิ่งชิวเจินกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด อาณาจักรแห่งความฝันทำให้รากฐานจิตวิญญาณของเขาลดลงทันที หยุด พวกเจ้าไม่ต้องการรู้ตำแหน่งที่ตั้งของเผ่ามนุษย์เห็ดงั้นหรือ ข้าสามารถบอกพวกเจ้าโดยตรง เมิ่งฉิวเจิ้นตะโกน คิดว่าข้าจะเชื่องั้นหรือ หว่านเอ๋อ ข้ารู้จักเจ้าดีเกินไป อย่าดูถูกความฉลาดของข้า ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูตะโกนด้วยความโกรธ อาก เมิ่งฉิวเจินแซงกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ข้าพูดเรื่องจริง ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูโกรธมาก เจ้ายังกล้าโกหกอีกงั้นหรือ อาก เมิ่งฉิวเจินยังแซงทำต่อไป ข้าทนไม่ไหวแล้ว ข้าจะบอกเจ้า ข้าจะบอกเจ้าทุกสิ่ง เมิ่งชิวเจิ้นหยุดพูด ตอนนี้เขามั่นใจแล้ว ในความเป็นจริงเขาต้องการทดสอบอาณาจักรแห่งความฝัน อาณาจักรแห่งความฝันบางแห่งต้องจ่ายด้วยรากฐานจิตวิญญาณ ก่อนจะสามารถผ่านมันไปได้ หากรากฐานจิตวิญญาณต่ำเกินไป พวกเขาจะตายในอาณาจักรแห่งความฝัน พรวด ทันใดนั้นหมอหวูเซียวก็กระอักเลือดออกมา เขาก้าวถอยหลังกลับไปหลายก้าว หน้าผากของเขาปกคลุมไปด้วยเหงื่อ เขาหอบหายใจอย่างหนักหน่วง เลือดสีม่วงไหลออกมาจากริมฝีปากของเขา น่าประทับใจ พิษในพิษ ผู้ใดจะคิดว่ามีวิธีการที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้อยู่บนโลกใบนี้ ข้าถูกโจมตีจริงๆ ดูเหมือนข้าต้องใช้วิธีสุดท้าย วูเซียวหันหน้าไปทางผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูและรายงาน แต่วิธีนี้มีข้อเสีย ข้อเสียใด นี่เป็นการค้นวิญญาณที่รุนแรง เป้าหมายจะกลายเป็นคนบ้า แต่คำพูดที่เหมือนไร้สาระของพวกเขาจะเป็นเรื่องจริงทั้งหมด ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูกล่าวโดยไม่ลังเล โปรดใช้วิธีของท่าน ไม่จำเป็นต้องลังเล ตกลง วูเซี่ยลงมือทันที ไม่กี่นาทีต่อมา หวานฮวงก็เสียสติ นี่เป็นครั้งแรกที่เมิ่งชิวเจิ้นประสบกับสถานการณ์เช่นนี้ มันส่งผลกระทบต่อความคิดของเขาเช่นกัน บอกที่ตั้งของเผ่ามนุษย์เห็ดมา ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูถาม เมิ่งชิวเจิ้นต้องการบอกความจริงกับเขา แต่คำที่เขากล่าวกลับเป็น บ้านเกิดของข้าอยู่ในใจของข้า ฮ่าฮ่าฮ่าฮวงหวานเผยรอยยิ้มโง่เขลา ข้าจะไปยังฐานทัพใหญ่ของเผ่ามนุษย์เห็ดได้อย่างไร ผู้นำหมู่บ้านตระกูลถูถามต่อ ใช้ขาเดินเข้าไปสิ คลานเข้าไปก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าฮวงหวานเริ่มหัวเราะอย่างบ้าคลั่งอีกครั้ง